ครับสวัสดีครับวันนี้เราจะมาชมนะครับ เข่ากว้างหลังเต็มนะครับ รูปเหมือนปั๊มพิมพ์เข่ากว้างหลังเต็มเนื้อทองแดงนะครับหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคนะฮะวันนี้เราจะมาดูหลักในการพิจารณากันนะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับอันนี้จะเป็นเทคนิคของผมนะครับส่วนตัวนะฮะนี่ครับ คืออันดับแรกนี้เราต้องมาทำความรู้จักกันก่อนนะครับอันนี้เป็น พระปั๊มนะครับจะสร้างในปีพ.ศ. 2516นะครับจะทำแม่พิมพ์ขึ้นมาก็คือ ภาษาวงการพระเขาก็จะเรียกกันว่า บล็อกแม่พิมพ์ด้านหน้าและบล็อกแม่พิมพ์ด้านหลังถูกไหมฮะแล้วก็พอปั๊มเสร็จเนี่ยเราก็จะมาตัดขอบด้านข้างนะฮะเราก็จะดูกันที่ตัวตัดนะสำหรับภาษาเซียนก็จะเรียกว่าตัวตัดก็คือด้านข้างนะฮะ วันนี้เราจะมาให้ดูสอง องค์นี้จะเป็น2พิมพ์นะครับแตกต่างกันนะฮะอย่างที่เราดูกันทั่วๆไปนะฮะเราจะมาดูกันตรงนี้นี่ฮะนี่ นะฮะเราจะดูครับในนี้คือตัวตัดนะฮะเห็นไหมที่เราทำตำหนิกันไว้ในหนังสือหลวงพ่อพรหมนะครับถ้ามี3ขีดตรงนี้นะฮะนี่ครับอันนี้จะเป็นตัวตัดในหลักในการพิจารณาเลยครับอันนี้คือจุดที่ว่าเราสามารถจ่ายตังค์ได้นะฮะนี่ฮะ นี่นะฮะนี่ก็อีกหนึ่งพิมพ์นะครับ แล้วตอนนี้เราจะมาดูอีกหนึ่งพิมพ์นะครับนะฮะนี่ครับ อันนี้จะเป็นคล้ายๆเรียกว่าพิมพ์ตะกั่วเขาเรียกว่าพิมพ์ลือยาวนะฮะลือยาวก็ให้สังเกตดูตรงนี้นะครับนี่ฮะตัวลือนะฮะ นี่ฮะตัวลือจะยาวๆนะครับนะฮะเราดูวางที่มือ สององค์เลยนะครับอันนี้ดูนะฮะอันนี้จะเป็นลือสั้นนะครับเห็นไหมหน้าเขาจะเล็กๆหน่อยหนึ่งอันนี้จะเป็นลือยาวนะครับพิมพ์ตะกั่วแต่องค์นี้สวยมากนะครับจะมีผิวไฟแดงๆนะครับพิมพ์นี้สมัยก่อนเนี่ยบางท่านเนี่ยดู ไม่มีหลักในการพิจารณานะครับบางทีดูว่าแตกต่างกันไปผมซื้อได้บ่อยนะครับพิมพ์นี้ฮะซื้อได้บ่อยนะครับ แต่พิมพ์นี้ค่อนข้างที่จะหายากสมัยก่อนเพราะว่าคือหลายๆท่านอาจจะดูแล้วไม่แท้แต่จริงๆแล้วเป็นพระแท้นะครับทั้งสององค์นะฮะ อันนี้นะครับทำไมถึงแท้เราก็มาดูหลักในการพิจารณาที่หนึ่งนะครับนอกจากตรงด้านข้างที่เมื่อกี้นี้แล้วที่ได้อธิบายไปแล้วนะฮะอันนี้คือจุดตายหนึ่งจุดครับบริเวณซอกคอเห็นไหมฮะซอกคอเลยนะฮะ จะมีรอยเส้นประมาณ3เส้นนะครับ3เส้นนะฮะ3เส้นตรงนี้ก็คือตัวตัดนี่แหละครับนะฮะเพราะว่าอันนี้จะไม่เหมือนกับอันนี้นะครับ พิมพ์นี้นะฮะ นี่ ถ้าเป็นองค์นี้จะมีตัวตัดด้านข้างมองเห็นแต่อันนี้ไม่เห็นเห็นไหมฮะแต่เราดูได้ก็คือตรงเส้นบริเวณซอกคอนะครับเนื่องจากว่าองค์นี้อาจจะโดนรอยตะไบออกไปนะฮะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็คือดูเส้นบริเวณซอกคอนี้จะมีเหมือนกันทั้งหมดแล้วก็อีกหนึ่งที่ก็คือตรงบริเวณ ซอกระหว่างแขนกับ หัวเข่าหลวงพ่อคือบริเวณตรงนี้นะฮะนี่ตรงนี้เลยนะครับนี่ฮะ นะครับดูไม่ยากครับนะฮะเป็นพระ รูปเหมือนปั๊มนะฮะพิมพ์เข่ากว้างหลังเต็มทองแดงนะฮะพิมพ์นี้จะมีด้วยกันประมาณ4-5 แม่พิมพ์นะครับ4-5 แม่พิมพ์แต่แม่พิมพ์นี้จะเป็นที่หายากนะฮะจะสวยหน่อยนะครับ คือรูปร่างในหลวงพ่อจัดฟอร์มจะดูล่ำๆนะครับน่าจะใหญ่ๆแล้วว่าตัวลือที่บริเวณสังฆตินี้จะเป็นลือยาวๆคมชัดนะฮะส่วนมากเราจะเจอพิมพ์นี้ในพิมพ์ของตะกั่วนะเนื้อตะกั่วเราจะพบเจอได้เยอะนะครับส่วนอันนี้ก็จะเจอทั่วๆไปพิมพ์นี้เราจะพบเจอได้เรื่อยๆนะครับเป็นพิมพ์ลือสั้นนะฮะอันนี้ธรรมดาครับวันนี้เราก็มาชมนะฮะดูด้านหน้าด้านหลังกันนะฮะ เดี๋ยวโอกาสหน้าเดี๋ยวจะมาชมรุ่นอื่นต่อไปนะฮะวันนี้มาดูแค่รุ่นนี้ก่อนหลังเต็มทองแดงนะฮะ หลักในการพิจารณาครับดูเนี่ย ใต้ฐานนะครับนี่ฮะ นี่ฮะเหมือนกันนะครับแต่องค์นี้จะสวยครับค่อนข้างจะหายากครับถ้ามีผิวไฟสมัยก่อนนี้ราคาเล่นหาก็ประมาณแสนกว่าบาทนะครับแสนกว่าบาทเลยนะฮะถ้ามีผิวไฟนะครับครับ วันนี้ก็มาเป็น ดูกัน2พิมพ์นี้ก่อนนะฮะสำหรับวันนี้ก็ จบลงเพียงเท่านี้นะครับครับสวัสดีครับ